ครับมาบนล่าง งวด 1 กุมภานะครับ 63284งวดที่แล้ว15239มาครบนะครับข้างล่างก็92ก็มันก็59งวดนี้63284นะครับ63284จับคู่ดังนี้ครับ แต่ว่าข้างบนระวังเลยไปจนถึง5ถึง0ไอ้กัน5กับ0ไว้ด้วยนะครับ ส่วนข้างบนก็ น้อยๆนะครับไอ้มันเน้นข้างล่างข้างล่างน่าจะครบ63284นะครับ63284นะ อย่าลืมกลับด้วยนะครับกลับด้วยแล้วก็ดูประจำหลัก ก็ตัดอีกทีนะครับเลขเด่น ที่อาจารย์ลงไว้ให้ในช่องนะครับใช้ หลักมาตัดอีกทีถ้าเอาน้อยชุดนะครับแล้วก็เราดูข้อมูลต่อไปครับอันนี้ข้อมูลที่ให้ดูกันก่อนนะครับขอบคุณสำหรับที่ติดตามนะครับ